สวัสดีครับพี่น้อง FC ตลาดขาวครับ โอมาวาน สวัสดีครับ ต้นมะขาม คือรังสวย น่ายังงามด้วย คือมันค่อยอุ้มเนาะ ว่าแต่แดงยั่ว
โอ้นายยังไม่เห็นรังเลย
ผมไม่ทำงานแล้วคุยกันรู้เรื่องเลยแหละ
เดี๋ยวฝากไว้โอเค นี่ยอดลังแกะ คือของ
โอ้โหนี่เห็นละโอ้ นี่พี่น้อง รอดูหัวน้ำไม่รีบๆเถอะ เดี๋ยวรอให้พรานหมึกซูมอีกสักครู่ ได้อยู่แต่ไม่อลังการ
ต้นมะขามขึ้นง่ายอยู่ครับ ขวางตะวันนี่
เออจริงๆ เอาขวางจริงดิ ไม่ใช่อยู่บ้านเธอไหน บ้านหลังนั้นมีคนอยู่นะ
นะไปไงเสียงไอ้หนังไอ้คู่คู่คู่
ไปเองเลย ความไปถึงเดี๋ยว
มีน้ำอยู่นะ รอลุ่นด้านบนครับออกหากินอยู่ครับนะอากาศร้อนๆ เหมือนจะรังแก่แหละ เพราะน้ำมันอยู่ก็งามครับแต่ว่าไม่อุ้ม เดี๋ยวทำครบครับพี่น้องเจอกันด้านบนนั่นแหละอีกสักครู่ ด้านบนกันเลย โอ้ รัง ถึงนี่แล้วเราก็จุดครบเลย ควันดีเยอะเนาะ อุ้ย อย่าแล้วอย่าแล้ว ใหญ่อยู่เนาะ โอ้แก่เลย น้ำใช้ได้เลย น้ำยาวๆเลย น้ำยาวครึ่งหลังเลย ดูไกลๆกันเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคครับตั้งกล้องอีกสักครู่ กันเลย สบายเลยครับกิ่ง ทุ่งใหม่ครับพี่น้องมืดทุ่งใหม่อันนี้หมดละ หมด ลังยาวๆไปเลย ปาดลังก่อนครับพี่น้อง โอ้หัวน้ำ ตรงนี้เลย นั่น เกสรไม่ค่อยมี มีหน่อยนะ บุกเข้าหา ไปอีกถุงหนึ่งดีกว่า นี่ก็ถุงใหม่แกะกล่อง มือถุงใหม่ แกะกล่องไปเลย สองถุง ลังขนาดนี้เหมือนจะได้7-8ถุง น้ำ น้ำก้อนสุดท้าย สวยเลย ไปลงครับเดี๋ยวแยกตัว เคลียร์เชือกก่อน รังให้เขาหมดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะแยกตัวออกก่อน ตัวเต็มเลย ให้บินไป น้ำถึงฟอครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อกับแบงแล้ว เดินไปดูเดินทางไปดูที่ตอนไว้ครับรอบสองรอบสามเลย มีสองรังไม่รู้จะอยู่จักรังไหม ยังไม่รู้เลยครับกระเทินมาพื้นที่ตรงนี้เขต กระโทกโชคชัย อีกรังครับพี่น้อง <laughs> ยืนไปน้ำเลยครับ นู่นครับอยู่ใต้ภูมิมุด ขึ้นง่ายอยู่ครับแต่ว่ามีเครือนั่นแหละ ขึ้นก็เครือหรือเปล่า ตกก็ไม่เจ็บหรอกครับ เย็นสบายอีกต่างหาก <laughs> เหมือนเป็นลัง เหมือนลังสวยนะครับ ข้างก่อนก็ผ่านทำไมไม่เห็นเดี๋ยวเจอกันครับด้านบนอีกสักครู่ ด้านบนกันเลย ที่โคบตั้งแต่โคนเลยครับเครือตัวลงไปกวนต่างหาก เครือมันโยกเยก โยกไปโยกมา เครืออย่างเยอะ ชอบอยู่แบบ เท่มากเลย เครือ ครบไม่มาตรฐาน เชิงกระดาษ เชิงกระดาษเฉยเลย มีลังไหมนุ่ง เครือ มีรังอยู่จักโลหรือเปล่านะ เห็นแล้ว ทางผ่านครับ เห็นแล้วก็จัดเลย รออะไรล่ะ เห็นแล้วก็จ้องเลย โอ้ยเขือ น้ำ แตกเนาะ ถ่ายโอ้สวยเลยล่ะ วัด เขือดู นะ สวยเลยทั้งรังทั้งน้ำ ตั้งกล้องไม่ได้ดอกเด้อครับ ปาดเลยครับปาดเลย โอ้ยยังไม่อยากจะเล่นน้ำเท่าไรดอก ถึงเวลาเดี๋ยวค่อยเล่นเถอะ ปาดเลย ไปอยู่ โอ้ ติด เครือ สองถุงครับถุงใหม่ครับพี่น้องเมื่อถุงใหม่ คลิปที่แล้วลืมโปรโมทคลิปหรือเปล่า ลืมโปรโมทถุงหรือเปล่า ล้างก่อนเลย สวยสวย เกสร ช่วงตรงนี้ บึก มีน้ำด้วย ยังไม่เต็มดี ขี้ผึ้ง เอาไปล้อมได้ ลัง จึก ชูลัง 7-8 ขีด ละ พยายามไป บึก พอน้ำละทีนี้ มีตัวอ่อนด้วยเกสรด้วย แยกให้ดี เกสรติดมีด สองก้อน นั่นละ แยกตัวไปไปครับลงครับ หลังสวยหัวหน้าพอได้อยู่ เห็นข้างทางตีไปเลย ไปครับลง สวย สวยงามแล้ว มารังวันที่ป๋าทิ้งไว้ครับ20 กว่าวันหรือเปล่าครับรังนี่ นี่ครับ เกินแล้วครับ อายุมันเกินแล้วจัก10 วัน15 วันนี่จะพอดีครับ แต่ว่ามีน้ำครับมีน้ำอยู่กลางรังอีกต่างหากอ่ะ เดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ รอบที่3รังที่3รอบที่2ขออภัยครับรอบที่2รังที่3ของวัน หัวหน้าอยู่ในกลางเลยโอเคเดี๋ยวเจอกันด้านบนอีกสักครู่ ไปรอบสองหัวหน้าอยู่กลางรัง ไป จุดครบแล้ว เช่นเคย ควันขโมงไปเลย อย่างลุก รอบสองยังอยู่ รอบสองผ่านมาครับ ไอ้ยะ ไหลหันขวาอยู่นี่แหละ โอ๊ยแขนอีกแล้ว ยังลุก เนี่ย นี่แหละที่เกิน <laughs> เกิน ก็ประมาณนี้แหละถ้ามันเกิน ตั้งกล้องครับพี่น้องอีกสักครู่ ว้าย สวยเลย สวยอยู่ โอเค ลุย เกินครับ20 กว่าวันเลยกำลังขด นับไม่ค่อยถูก ไม่ได้มาสักที ประมาณนี้ ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่2 ถุงข้างล่างข้างหน้า ใส่ลังก่อนครับ โอ้ยปาดยากแล้ว ทีนี้ คือ อุ้ยลูก ปาดยากแล้ว ช่วยโอ้โห ปาดยากเอ้ามีน้ำ มองไม่เห็นหน้า เอ้ยบ่ได้ไหมเนี่ย อยากมีแต่เครือข้างก่อนก็เครือ ข้างนี้ก็เครือ เยอะ ปาดยากครับต้องขอหมดครับ ปาดยาก เป็นน้ำแบบในกลางรังแบบนี้ แต่งรังยาก ยิ่งหลายซะด้วย อากาศร้อนๆของเขาเลยอ่ะ มาน้ำแล้วทีนี้ ในกลาง ลังกันไปเลย โอ้ย คืออย่างนี้ ว้าเหนียวดีแท้ ไปลงครับพี่น้อง ลังละขวดก็ยังดี ไปสวยเลยเหนียว เหนียวเลยล่ะ พอแล้วครับพี่น้อง3ลัง เดี๋ยวน้ำนี่ลังแรกก็ได้จักขวดหนึ่งเลยครับ นี่ครับแบ่งกับเขาแล้วผมไม่เอาลัง เขานำมาเขาเอาลังเอาน้ำหน่อยหนึ่งครับ ผมได้น้ำเยอะกว่าเขาครับ อันนี้ไม่ค่อยเหนียวเท่าไรต้นมะขามลังแรก ลังสอง อยู่ก็น้ำครับนี่ก็ได้จักขวดหนึ่งอีกอะ น้ำดีแล้วครับพึ่งไม้ นี่ลังสุดท้ายรอบสองครับนี่ก็ขวดหนึ่งอ้าว นี่เหนียวครับอันนี้ลังนี่ ลังสุดท้ายลังที่สามรอบที่ สอง น้ำอยู่กลางลังครับแต่งลังทิ้งไว้ไม่ได้ครับ มัดก็คือจะขาด ลังครับสวยๆ โอ้ยสวยเปรี้ยห่อไปตองย่าง ได้3 ชิ้นครับได้ลัง2 ลัง พอครับพี่น้อง3 ลัง3 ขวด <laughs> พอครับกลับบ้านครับอากาศร้อนวันนี้น้ำก็ใกล้จะหมดแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ